สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOJIKING วันนี้นะครับ เราจะมารีวิว Figure Shin Godzilla นะครับ จากปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ โอเค เรามาเริ่มจากประวัติของตัวนี้กันเลย ทำไมก็อตซิลล่าถึงหน้าตา หน้าตาดู มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มันก็มีรอย รอย รอยบาดเจ็บก็คือเกิดจากสารตกค้างแล้วมันก็คือปลากลายพันธุ์ ตรงนี้มีรอยขนาดใหญ่ ตรงนี้ก็มันเป็นหน้าอกที่ยื่นออกมา มีแง่งๆด้วย แล้ว แล้วหางก็มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ครีบหลังก็มีสีแดงๆนิดหน่อย จะสามารถเรืองแสงได้ในตอนกลางคืน แขนก็ค่อนข้างสั้นเพราะว่ายังวิวัฒนาการยังไม่ได้เยอะ แล้วหัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ถ้าเทียบกับตัว แต่แขนนี่เล็กมาก แล้วก็มีสี่นิ้ว เท้านี่ไม่รู้มีกี่นิ้วนะครับ เพราะมันมีแง่งๆตรงนี้ด้วย ขาก็เป็นมัดๆแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นกล้ามเนื้อยิกๆยิกๆแล้วก็ตรงนี้เป็นหางเป็นป้องๆไปเรื่อยๆยาวๆๆๆตรงนี้ก็คล้ายๆหน้าครับ ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเส้นเลือดหรือเปล่า หรือมันคืออะไร เรามาดูตรงนี้กัน ความยาวสามสิบเซนติเมตรนะครับ เรามาเล่า เรามา เรามาพูดเกี่ยวกับลักษณะของ Figure เลยดีกว่า ตาก็มันเป็นตาสีขาวๆ โดยที่เขาไม่ได้ลงสีอะไร ตรง ตรงหางนี่ก็ค่อนข้างยาว แล้วก็หมุนไม่ได้นะครับ ขาก็ขยับได้ ยีขยับได้ หมุนได้อยู่ แขนก็ขยับได้นะครับ แต่ในหนังก็ไม่ได้ขยับเยอะ นี่ ก็อตซิลล่า ก็อตซิลล่านั่ง ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ผมจะมาบอกคลิปหน้าก่อน คลิปหน้าผมจะมารีวิว ก็อตซิลล่าจาก ก็อตซิลล่า หนึ่งเก้าห้าหก คือ ก็อตซิลล่า จาก ก็อตซิลล่า หนึ่งเก้าห้าสี่ ที่เป็นโปสเตอร์ของอเมริกาอันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ